สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายวันไทบ้านปออีกแล้วนะคะ มื้อนี้ยายวันสิพามาอัปเดต ดอกมะลินะคะ ต้นมะลิที่ปลูกใส่ท่อนะคะ ว่ามันใหญ่ส่ำใดแล้ว แล้วก็ให้ดอก ปลูกก็สิประมาณปีหนึ่งเลยค่ะ อันนี้เจ้านมเย็นกับเจ้ากาแฟก็จะไปนำค่ะเนี่ย เดี๋ยวค่ะ ตามมาเลยค่ะ ว่ามันใหญ่แล้วก็สวยงามส่ำใดนะคะ การปลูกมะลิใส่ท่อ ให้ผลผลิตดีบ่กับที่เฮาปลูกใส่ลงหลุมลงดินเลยนะคะ นี่ค่ะ เบิ่ง เดี๋ยวค่ะ ให้เบิ่งเจ้ากาแฟนมเย็นก่อน กาแฟนมเย็นมา มา มา มาเร็วเร็ว ขนาดปลูกใส่ท่อก็ยังมีการทำดายหญ้าให้มันนะคะ นี่ นี่ค่ะ อัปเดต อัปเดตมะลิ เห็นบ่ค่ะนี่ ประมาณปีหนึ่งเนาะ อันนี้คือดอกมันอาจจะ เพิ่นเก็บแล้วมันก็เลยบ่ค่อยหลายนะคะมื้อนี้ นี่ค่ะ ต้นใหญ่บ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ สวยงามคือกันกับปลูกลงดินค่ะ แต่ว่าการดูแลรักษาง่ายกว่า เพราะว่าหญ้าวัชพืช มันคุมได้กว่าลงดินนะคะ ให้ปุ๋ยให้น้ำก็อยู่ในท่อ มันก็เลยสวยงามค่ะ เห็นบ่คะ มันเป็น ซุมกำลังสิเป็นอันดอกน้อยๆ จิมๆ นี่ เพิ่นกำลัง เอิ้นว่าดายหญ้า แต่ว่าวิธีใหม่นะคะ ใส่ไถ ใส่ไถมือ บ่ต้องอันนี้ เห็นบ่ค่ะ พื้นมันก็ เพิ่น เห็นบ่ค่ะนี่ การดูแลรักษาเพิ่นว่าการคุมหน้าดินก็ใส่ฟางคุมแล้วก็มันก็จะซอยให้มันมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ คือบ่แห้งเร็วจนเกินไป ถ้าเฮาบ่ นี่นะคะ ถ้าเฮาบ่ใส่ฟางตรงนี้นะคะนี่ หน้าดินนี่ตรงนี้มันก็จะแห้งกว่าที่เฮาบ่คุม ถ้าเฮาคุมมันก็เปียก เฮ็ดให้น้ำในดินระเหยไปได้ช้ากว่า ประมาณ 100 ต้นค่ะ 100 ท่อ นี่ค่ะ อัปเดตให้เบิ่งนะคะ ในวันสิมาอัป ลงคลิปการห้อยมาลัยให้เบิ่งอีกอยู่ เพราะว่าจริงๆ การห้อยมาลัยก็มีห้อยเกือบทุกมื้อล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ลงให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยงามบ่คะ ด้านข้างก็ปลูกลงดินนะคะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งอันปลูกลงดิน อันปลูกลงดินนี่คือมันปลูกไปโดนแล้วนะคะ มันก็เลย แก่ การแก่แล้วมันก็เลยให้ผลผลิตต่ำ อันนี้คือดาวเรือง ต้มยำ
มันไล่กัดเขา
เออ
มันเขาไล่กัดมันเด้
เก่งเนาะ นี่ดาวเรืองค่ะ การปลูกดาวเรืองบ่ได้ปลูกห่างกันเด้ค่ะ ปลูกถี่ อันนี้คือปลูกลงดินนะคะ นี่เห็นบ่คะ ผลผลิตมันหลายปีแล้วค่ะ นี่เกือบ 10 ปีแล้วนี่ค่ะ มันก็เริ่มแก่ เริ่มแก่กับเพิ่นก็ให้ผลผลิตน้อยพร้อมนะคะ อันนี้ก็คือจะถอนออกเพื่อปลูกหญ้าล่ะค่ะนี่ ปลูกหญ้าไว้ให้งัว เพราะว่าแค่มะลิในท่อนี่ก็ให้ผลผลิตหลายนะคะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ หมายถึงว่าตลาดก็บ่ได้ส่งกว้าง ส่งแค่ขาประจำ ส่ำนี่ก็เพียงพอค่ะ สำหรับและกำลังคนผลิตสองคนสามคนเนาะค่ะ เวลาห้อยนี่ออกหลายเด้อค่ะ เบิ่งดอก เบิ่งดอก อันนี้ค่ะ นี่เบิ่งนะคะ นี่ให้เบิ่ง อันนี้คือเก็บไปแล้ว เก็บดอกที่มันพอเก็บคือดอกที่ขายาวเนาะ สีขาว แล้วก็ขามันจะพ่นออกมาจากกลีบเลี้ยงมันนะคะ อันนี้คือยังบ่ทันพอเก็บค่ะ นี่ อันยังบ่ทันพอเก็บ อันที่พอเก็บคือเก็บไปแล้วแต่บ่าย 2 โมงนะคะ ก็เลยก็บ่ได้ถ่ายตอนที่เก็บให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวมื้อหลังจะถ่ายให้เบิ่งนะคะ นี่ เห็นบ่คะ ด้านข้างก็ปลูกอันนั้นนี่เสริมไปนะคะ เห็นบ่ ต้นผักอีตู่หยังก็ปลูกเสริมกันไป เจ้าเฮ็ดหยังยายอยู่นี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปอัปเดตมะลิปลูกใส่ท่อนะคะ กะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ได้นะคะ หรือกดติดตามให้ยายวรรณได้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการอัพคลิปต่อๆ ไปให้เบิ่งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นบ่คะ